สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบกับคุณครูปุ๊บปั๊บมัทุรดาวัฒนศิลป์นะคะ วันนี้นะคะ เราจะเริ่มหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องที่ 1 นะคะ เรื่องการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตา เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้ดูนะคะ เด็กๆของคุณครูสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาเวลาใดบ้างนะคะ ถ้าโดยปกติเวลาเราไปโรงเรียนก็จะมีตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นตอนที่เราเลิกเรียน บางคนอาจจะสวดมนต์ก่อนนอนด้วยอีกหนึ่งครั้ง เมื่อนักเรียนสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ส่วนคุณครูนั้นจะรู้สึกสบายใจขึ้น จิตใจสงบนะคะ ถ้าการสวดมนต์ไหว้พระจะส่งผลต่อผู้ปฏิบัติ ก็คือจะทำให้เรามีสมาธิ มีความสงบ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น การแผ่เมตตาก็ส่งผลต่อผู้ที่ปฏิบัติก็คือตัวเรานะคะ ทำให้จิตใจไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น รู้จักการให้อภัยไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ การบริหารจิตนะคะ คือวิธีการทำให้จิตมีความสะอาด สว่าง สงบ นำไปสู่การเกิดปัญญา มีจิตใจที่ผ่องใส ส่วนการเจริญปัญญาค่ะ คือการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจให้เกิดความรู้แจ้ง เห็นจริง และใช้ความรู้แก้ปัญหาทำให้เกิดความสุข การสวดมนต์นะคะ หมายถึง การระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นการเริ่มต้นของการบริหารจิตค่ะ การเจริญปัญญา เพราะว่าขณะสวดมนต์จิตใจของเราจะเกิดความสงบมีสมาธิ ส่วนการแผ่เมตตานะคะ หมายถึงการตั้งจิตปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นการฝึกจิตใจให้มีความเมตตาและเสียสละค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ 1 คือนั่งคุกเข่าประนมมือค่ะ 2 กราบพระรัตนตรัย 3 ครั้ง 3 ทำจิตใจให้สงบมีสมาธิแล้วกล่าวบทสวดมนต์นะคะ ในสไลด์นี้นะคะ เป็นคำนมัสการพระรัตนตรัยค่ะ เด็กๆ เป็นบทที่เด็กๆได้สวดประจำนะคะ กล่าวบทแผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไปนะคะ ต่อจากการสวดมนต์ด้วยความตั้งใจและมีสมาธิ ในสไลด์นี้เป็นคำแผ่เมตตาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะ แต่เด็กๆของครูนะคะ สามารถสวดบทแผ่เมตตาได้แล้วหลายคนสังเกตจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เด็กๆส่งมาค่ะ เด็กๆสังเกตสไลด์นี้ให้ดีๆนะคะ จะเป็น ใบงานของวันนี้ค่ะ ประโยชน์ของการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ 1 เลยจะทำให้เราเกิดสมาธิค่ะ 2 ไม่คิดฟุ้งซ่าน 3 มีสติในการคิด 4 ทำงานประสบความสำเร็จ 5 พัฒนาปัญญา 6 ทำให้เราจิตใจสงบนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตา เป็นพื้นฐานของการบริหารจิต และเจริญปัญญาเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราเกิดสมาธิ เพื่อนำไปสู่การเกิดปัญญา ทำให้เกิดการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขทั้งทางร่างกายและจิตใจค่ะ ใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตามีประโยชน์อย่างไร แล้วสรุปความรู้เป็นแผนภาพความคิดนะคะ ตัวอย่างให้1ข้อคือทำให้เราเกิดสมาธิค่ะ เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะใบงานนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ